เรื่องนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆครับ มันมาจากความเห็นหนึ่งจากแฟนเพจมิติที่ 6 บน Facebook โพสต์ดังกล่าวมันเป็นโพสต์ที่ผู้บรรยายจัดทำเพื่อสรุปปริศนาว่าด้วยเรื่องภาพหลักฐานโบราณที่บอกว่าสมัยก่อนนั้นเคยมีมนุษย์ต่างดาวโบราณเดินทางมายังโลกของเรา โดยความเห็นดังกล่าวมาจากคุณติติครับคุณติติได้เสนอภาพนี้มาแล้วบอกกับมิติที่ 6 ว่า เรือดำน้ำเครื่องบินทิ้งระเบิดและเฮลิคอปเตอร์มันก็มีนะคะ ภาพสลักหินในวิหาร Temple of Abydos สร้างโดยฟาโรห์เซติแห่งอียิปต์โบราณเมื่อ 1304 ถึง 1314 ปีก่อนคริสตกาล แรกเห็นเนี่ยผู้บรรยายจำภาพนี้ได้ทันทีครับจริงด้วยนะครับมันยังมีภาพนี้นี่นาที่มิติที่ 6 ยังไม่ได้เฉลยเลย ดังนั้นเราไปดูกันครับ เบื้องต้นผู้บรรยายลองเข้าไปตรวจสอบที่เว็บไซต์วิกิพีเดียภาษาอังกฤษนะครับปรากฏว่ามีจริงๆด้วยเขาบอกว่าภาพนี้ถูกเฉลยในต่างประเทศกันค่อนข้างนานแล้วดังนั้นขออนุญาตเข้าไปอ่านบทความที่วิกิพีเดียเขาอ้างอิงมาดีกว่านะครับจะได้รู้ที่มาที่ไปกันด้วยว่าเฉลยของเรื่องนี้กว่าเขาจะได้นำมาบอกเราเขาผ่านอะไรมาบ้าง เว็บอ้างอิงแรก www.fineart.be ปัจจุบันเว็บนี้ไม่มีแล้วนะครับคงเหลือแต่สำเนาหลักฐานอยู่ที่เว็บไซต์ Wayback Machine ที่เนี่ยเป็นเว็บไซต์รวบรวมสำเนาที่เรียกได้ว่ายอดเยี่ยมมากนะครับสำเนาดังกล่าวอ้างถึงชื่อผู้เขียนบทความที่ใช้นามปากกาว่าเทอรี่อย่างไรแล้วใช้เวลากับตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ เทอรี่เล่าว่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 1998 น่าจะประมาณ 24 ปีแล้วนะครับทางคุณเทอรี่ได้รับแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับภาพนูนต่ำของอียิปต์ภาพหนึ่ง มันถือว่าเป็นปริศนาในบรรดาภาพอักษรอียิปต์โบราณที่เราสามารถระบุได้เลยว่า ในภาพนั้นมันมีภาพคล้ายกับเฮลิคอปเตอร์มันเป็นข่าวเก่าเทอรี่เห็นมันมาตั้งแต่อายุ2 ขวบ นานมากเลยนะครับมาจากหนังสือพิมพ์ที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสที่มักจะยกพื้นที่หลายหน้าให้กับนัก UFO นักโบราณคดีและนักดาราศาสตร์ไปจนถึงเรื่องโหราศาสตร์ คำถามแรกที่ดังขึ้นมันเป็นคำถามง่ายๆภาพนูนต่ำชุดนี้มันหลอกลวงหรือของจริง บางคนนำเสนอสิ่งที่เห็นนั้นมันมีอะไรมากกว่าเฮลิคอปเตอร์เสียด้วย ท่ามกลางชุดอักษรโบราณเรายังเห็นอากาศยานที่ดูคล้ายเครื่องบิน มันมีมากกว่าหนึ่งลำ มีเรือดำน้ำไม่เว้นแม้แต่ UFO จริงด้วยนะครับเนี่ยอันเนี้ยมันแบบ UFO เลยนะเนี่ย เพื่อการตรวจสอบเทอรี่รวบรวมรายชื่อนักโบราณคดีที่มีชื่อเสียงประมาณ 50 คน จดหมายฉบับแรกที่ตอบกลับมาหาเธอนั้น จดหมายตอบเธอมาว่าไร้สาระ นี่มันเป็นภาพตัดต่อ เรียกได้ว่าเป็นคำตอบแรกที่บั่นทอนกำลังใจมากๆเลยนะครับ แล้วจดหมายฉบับต่อมาก็ส่งกลับมาหาเทอรี่ครับ เขาบอกกับเธอว่า ไม่รู้เหมือนกัน ลองสอบถามผ่านระบบ mailing list นี้ดู Osiris แล้วคำแนะนำนี้ก็ได้เป็นการเปิดทางให้คำถามของเทอรี่กระจายไปถึงกลุ่มคนที่กำลังศึกษาเรื่องอียิปต์วิทยากันอยู่เลยครับ คนแรกที่ตอบมาไมค์ไดออนสมิธจากมหาวิทยาลัยเมลเบิร์นให้ข้อมูลบอกเธอว่า ภาพเนี้ยพวกเขาเคยนำมาอภิปรายกัน มันเป็นภาพที่อื้อฉาวที่ถูกนำมาปลุกปั่นในโลกยุคใหม่ จากพวกนัก UFO วิทยา ซึ่งนักอียิปต์วิทยาสายหลักเนี่ยเขาสามารถมองภาพนี้ออกได้ทันทีว่า มันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาที่เกิดจากปัจจัยต่อไปนี้นะครับ ปัจจัยแรกคือการผุกร่อนพังทลายของพื้นผิวชั้นหิน โดยความเสียหายที่มากกว่านี้ให้สังเกตที่เพดานหลังคา ปัจจัยที่ 2 เกิดกระบวนการแกะสลักทับซ้อนขึ้นมาใหม่ แทนที่อักษรเดิมบางส่วน เหมือนกับการอุดฟัน แล้วเศษข้อความเก่ามันเลยไปซ้อนกับอักษรชุดใหม่ทำให้เกิดข้อความภาพแปลกๆ ศัพท์เทคนิคเรียกสิ่งนี้ว่า palimpsest ผู้บรรยายลองค้นหาดูว่าคำนี้มันคืออะไร ก็พบว่ามันคือกระบวนการทำลายอักษรเดิมด้วยการขูดผิวหน้าเดิมทิ้งไป ถ้าเป็นกระดาษก็คือการใช้ยางลบปากกา ขูดเนื้อกระดาษที่เขียนข้อความเก่าทิ้ง แล้วค่อยเขียนข้อความใหม่ ทับลงไป หรือไม่ก็ใช้ liquid paper ปาดเอาข้อความเดิมให้หายไป แล้วก็เขียนข้อความใหม่ทับลงไปอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งมันก็มีบางครั้งใช่ไหมครับ ที่เราจะลบข้อความเดิมไม่เกลี้ยง แต่เราก็เลือกที่จะเขียนข้อความใหม่ทับลงไปเลย เพราะคิดว่าตัวเราเองอ่านเองมันเข้าใจได้อยู่แล้ว ซึ่งจริงๆ พอเวลาผ่านไปจนถึงช่วงสอบไล่ ลองกลับไปอ่านตรงนั้นดูสิครับ สอบตกกันไปซะ อะไรแบบนั้นนั่นแหละครับ ทางไมค์เขาทิ้งท้ายว่า คนที่เชี่ยวชาญภาษาอียิปต์โบราณ จะสามารถบอกได้เลยว่า ในจารึกของยุคโบราณนั้น มักจะมีการทำอะไรแบบนี้บ่อยๆ เนื่องจากกษัตริย์องค์ต่อมาอยากให้สังคมของพระองค์ได้รู้ว่า ผลงานอะไรที่พวกเราเห็นกันอยู่ตอนนี้มันมาสำเร็จเสร็จสิ้นในยุคของพระองค์ต่างหาก ก็ถือได้ว่าเป็นคำตอบเบื้องต้นนะครับ นี่คืออักษรภาพระบุชื่อกษัตริย์พระองค์หนึ่ง เขียนทับชื่อกษัตริย์อีกพระองค์ แล้วชื่อกษัตริย์ที่ว่าเป็นชื่อของใครบ้างล่ะ ก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าบทความนี้มันมาจากปี 1998 หรือพุทธศักราช 2541 25 ปีก่อนเลยนะครับ ยุคนั้นเนี่ยพวกเราอายุเท่าไหร่ แสดงว่าเรื่องนี้หมายถึงภาพนี้นะครับ มันถูกนำมาปั่นหัวชาวโลก มาตั้งแต่พวกเราบางคนยังไม่เกิดเลยนะครับ ดังนั้นเพื่อให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์ เราก็ควรมาหาความรู้เพิ่มเติมกันครับ วิหารอาบิดอสมันอยู่ที่ไหน ถูกสร้างขึ้นมาเพราะอะไร ใครเป็นคนสร้าง สร้างเมื่อไหร่ เสร็จเมื่อไหร่ ใครปิดงาน แล้วมันมาดังในโลกอินเทอร์เน็ตแบบนี้ได้ยังไง อาบิดอส ชื่อนี้มันเป็นชื่อเมืองครับ เป็นเมืองโบราณที่สุดของอียิปต์โบราณ เป็นเมืองลำดับที่ 8 ที่อยู่ทางอียิปต์ตอนบนด้วย อยู่ห่างจากแม่น้ำไนล์ไปทางทิศตะวันตกประมาณ 11 กิโลเมตร ใกล้กับเมืองอียิปต์ยุคใหม่ ชื่อเอลอาราบา เอลมัตฟูนา และเอลบายานา ชื่อดั้งเดิมของอาบิดอส จริงๆ แล้วต้องเรียกว่าเมืองอับดิว หรืออับจู ส่วนคำว่าอาบิโดส หรืออาบิดอส มันมาจากภาษากรีก เพราะนักภูมิศาสตร์ชาวกรีกเขาตั้งเพื่อให้มันเรียกเข้าปากของเขาเท่านั้นเองครับ โดยยืมชื่อมาจากเมืองอาบิดอสที่อยู่ในประเทศตุรกี เมืองอาบิดอสของอียิปต์ถือเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญที่สุดด้วย เนื่องจากเป็นที่ตั้งของวิหารโบราณหลายแห่ง รวมไปถึงอุมเอลกาอับ สุสานหลวงของฟาโรห์ยุคแรก ยุคที่ยังมองว่าการฝังศพในสุสานคือสิ่งที่สมควรทำ เพราะการฝังศพในพื้นที่ที่ต้องการ มันควรจะเป็นจุดที่ผู้คนเคารพสักการะทำให้ตัวเมืองสามารถเติบโตมาเป็นเมืองสำคัญทางด้านศาสนาได้ด้วย ในปัจจุบันเมืองอาบิดอสมีสิ่งปลูกสร้างโด่งดัง คืออนุสรณ์สถานเซติ ที่ถือเป็นที่เก็บจารึกจากราชวงศ์ที่ 19 ที่โด่งดังไปทั่วโลก ตัวราชวงศ์ที่ 19 เนี้ยมันอยู่ในยุคที่อียิปต์เลิกสร้างพีระมิดไปแล้วด้วยนะครับ และราชวงศ์ที่ 19 เนี้ยแม้จะดังทั่วโลกขนาดไหน ก็น่าจะไม่รวมประเทศไทยอยู่ใน list ที่รู้จักนะครับ แบบคงมีคนไทยรู้จักอยู่บ้าง แต่ก็มีหลายคนที่น่าจะเพิ่งรู้เหมือนกับผู้บรรยายนี่แหละ ง่ายๆนะครับ วิหารอาบิดอสที่เป็นประเด็นของเราในตอนนี้จริงๆ คือวิหารเซติที่ 1 ครับ ผู้สร้างก็คือฟาโรห์เมนมาอาเตเซติที่ 1 ซากที่หลงเหลือมาจนถึงปัจจุบันนี้ เรียกได้ว่าค่อนข้างสมบูรณ์เป็นอย่างมาก สร้างเสร็จเมื่อประมาณ 1,300 ปีก่อนคริสตกาลหรือประมาณ 3,300 กว่าปีก่อน สร้างขึ้นเพื่อบูชาต่อพระองค์ เพราะมันถือเป็นประเพณีของราชวงศ์ที่ 19 นี้ครับ ด้านรายละเอียดที่เราเฉลยกันไปในช่วงแรกนั้น มันเป็นชุดอักษรอียิปต์โบราณ ที่แกะสลักอยู่เหนือซุ้มประตูจุดหนึ่ง ในส่วนที่บอกว่าการแกะสลักแรกคือชื่อตำแหน่งของเซติที่หนึ่งนั้น เพราะมันถูกเขียนไว้ว่า ผู้ที่ให้กำเนิดใหม่ แข็งแกร่งด้วยดาบ ผู้ปราบธนูทั้ง 9 ที่สรุปให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ ผู้ขับไล่ศัตรูทั้ง 9 ของอียิปต์ครับ โดยคำว่าศัตรูทั้ง 9 นี้ถูกจารึกไว้ในที่อื่นๆ แบบนี้ครับ นี่เป็นภาพที่อยู่ในวิหารรามเสสที่ 3 นะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นภาพคันธนูและลูกศร 9 ดอก ก็ที่เห็นเป็นขีดนั่นแหละครับ ลูกศรของธนู นอกจากนี้ก็จะมีแกะสลักเป็นภาพแบบนี้ครับ เป็นคันธนู 9 คันเลย มันเป็นอักษรภาพนั่นแหละครับทำให้นักโบราณคดีเขารู้ว่าแม้จะเป็นคนละแบบ แต่มันมีจำนวน 9 เหมือนกัน หมายถึง 9 คันธนูที่หมายถึงศัตรู 9 แห่ง ซึ่งนักโบราณคดียังพยายามค้นหากันอยู่นะครับว่าศัตรูทั้ง 9 เนี้ยเป็นใครกันบ้าง และที่มันชัดเจนที่สุดก็คือภาพนี้ครับ จะเห็นชัดเจนว่านอกจากคันธนูและลูกศรทั้ง 9 ยังมีภาพมือ ภาพที่คล้ายกับดวงตา และก็ภาพมือที่กำลังถืออะไรบางอย่างด้วย ผู้บรรยายอ่านไม่ออกหรอกนะครับ แต่กับคนที่เขาอ่านออก เขาอธิบายไว้ตรงกันทุกที่ครับ บอกว่าภาพแกะสลักเจ้าปัญหาในวิหารเซติที่ 1 หรืออาบิดอสเนี่ย จุดก่อนที่จะถึงตัวอักษรประหลาดชุดเนี้ย มันจะมีตัวอักษรอีกชุด ที่กล่าวถึงราชบัลลังก์ของฟาโรห์เซติที่ 1 ครับ แต่ภาพที่มันถูกถ่ายมาส่วนใหญ่ เหมือนจงใจจะตัดส่วนนั้นออกไป แล้วเอามาดูแค่ตรงที่เป็นภาพเฮลิคอปเตอร์ เรือดำน้ำ แล้วก็ UFO นี่แหละครับ สรุปว่าภาพทั้งแถบนี้คือการกล่าวถึงช่วงรัชสมัยของเซติที่ 1 ตามด้วยฉายาผู้ปกป้องอียิปต์จากศึก 9 คันธนู หรือ 9 เมือง ไม่ก็ 9 ครั้งนะครับ มาดูภาพแกะสลักชุดที่ 2 ที่สลักทับข้อความแรกกันบ้างครับ อันที่ 2 นี้ถูกแกะสลักในสมัยของฟาโรห์รามเสสที่ 2 ครับ มันเขียนว่าผู้ปกป้องอียิปต์และโค่นประเทศต่างๆ ซึ่งก็ถือเป็นนิยามสำหรับฟาโรห์รามเสสที่ 2 นี่แหละครับ แล้วทำไมฟาโรห์รามเสสที่ 2 เขาถึงได้ทำแบบนี้ล่ะ ทำไมเขาถึงไม่พอใจคำเดิม ถึงขั้นลบคุณงามความดีของเซติที่ 1 ไปเลย สองคนนี้เขามีเรื่องอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า ลองมาดูกันสักนิดนะครับ จากประวัติที่ค้นมาเนี่ย ฟาโรห์รามเสสที่ 2 ถูกระบุว่าพระองค์คือโอรสของฟาโรห์เซติที่ 1 ครับ รามเสสที่ 2 รับราชการตั้งแต่อายุ 14 ปี โดยเซติที่ 1 แต่งตั้งให้พระองค์ขึ้นตำแหน่งเจ้าชายที่มีหน้าที่สำเร็จราชการ ก่อนที่จะขึ้นตำแหน่งเป็นฟาโรห์ต่อจากพระบิดาเลยนะครับ ผลงานเด่นของพระองค์มีทั้งหมด 9 เรื่องครับ คนละเรื่องกับ 9 คันธนูนะครับ มีตั้งแต่เรื่องปราบโจรสลัด รบกับซีเรียถึง 3 ครั้ง แล้วก็บุกขึ้นทะลุไปทางเหนือ ตีเมืองได้อีกหลายเมือง ทำสัญญาสันติภาพกับชาวฮิตไทต์แล้วก็ไปตีเมืองแถบนูเบีย ลิเบีย ซึ่งทั้งหมดเนี้ยไม่ได้ตีแค่ 9 เมืองด้วยนะครับ เรียกได้ว่าผ่านไปถึงไหน รามเสสท่านก็ตีชนะมาแล้วทั้งหมด มิน่านะครับ พระองค์ถึงอยากจะเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นวีรกรรมของพระองค์ที่ดูแลงานเมืองมาตั้งแต่อายุ 14 และพิชิตไปทั่วทุกสารทิศ พระองค์น่าจะอยากบอกให้ทุกคนรู้ว่า พระองค์เก่งกว่าพระบิดาที่ทำได้แค่ปกป้องเมือง เพราะพระองค์นั้นทำหน้าที่ขยายอาณาเขตการปกครองให้กับทางราชวงศ์ที่ 19 เลยนะ อะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ในเมืองอาบิดอส รามเสสที่2เองก็ยังสร้างวิหารของพระองค์เองเอาไว้ข้างๆวิหารเซติที่1ด้วย เพียงแต่ขนาดจะเล็กกว่าและดูเรียบง่ายกว่า แต่จุดที่ตั้งของวิหารเรียกว่าฮวงจุ้ยดีกว่าของพระบิดามากเลยครับ เนื่องจากมีการพบว่าโดยรอบของวิหารรามเสสที่2มีการแกะสลักบันทึกประวัติศาสตร์ที่ยกย่องพระองค์ทุกจุดเลยครับ ออกแนวอวดจริงๆนะครับ แต่มันก็จริงของพระองค์นะครับ คำถามต่อไป ใครกันที่นำเรื่องภาพอากาศยานในวิหารอาบิดอสแห่งนี้มาปั่นหัวชาวโลก ตรงนี้ยากมากครับ คงต้องบอกแบบรวมๆว่า เมื่อประมาณ 25-30 ปีก่อน มีผู้ฝักใฝ่เรื่อง UFO โบราณอยู่จำนวน 6 ท่านครับ ซึ่งคนแรก ปีเตอร์โคโลซิโม บิดาแห่งทฤษฎีสมคบคิด ในเรื่องมนุษย์ต่างดาวโบราณ เป็นชาวอิตาลี เสียชีวิตเมื่อปี 1984 ก็ไม่น่าจะใช่ท่านนี้นะครับ แต่น่าจะเป็นท่านแรกสำหรับเรื่องมนุษย์ต่างดาวโบราณ ท่านต่อมา เดวิดแฮชเชอร์ชิลเดรส เป็นนักเขียนชาวฝรั่งเศส เขียนเรื่องแนวนี้ตั้งแต่ช่วงปี 1940 เรื่องสุดท้ายของเขาเขียนขึ้นในปี 1984 เป็นแนวเมืองสาบสูญทั้งสิ้น ดังนั้นก็ไม่น่าจะใช่คนนี้หรอกนะครับ ท่านที่ 3 จอร์โจเอลโซคาลอส น่าคุ้นมากเลยนะครับคนนี้น่าจะไม่ใช่นักเขียน แต่เป็นพิธีกรรายการ Ancient Alien หรือเปล่าครับ ตัดทิ้งไปเลยคนนี้ ท่านที่ 4 โรเบิร์ต เคจี เทมเพิล เขามีผลงานเด่น2เรื่องครับ ไม่สิ เรื่องเดียว แต่มี2เล่ม Sirius Mystery นำเสนอว่ามนุษย์ต่างดาวมาจากระบบดาวซิริอุส มาสั่งสอนชาวโดกอนที่อยู่ในประเทศมาลี และเป็นรากฐานเทคโนโลยีให้กับทางเมโสโปเตเมียและอียิปต์โบราณ พอดูรายละเอียดแล้ว ไม่น่าจะเกี่ยวกับอากาศยานโบราณเท่าไหร่นะครับ มาดูท่านที่ 5 กันครับ เซซาเรียซิชชิน ท่านเนี้ยเขาเป็นคนเขียนเรื่องอนุนนาคีของชาวซูเมเรียนไงครับ เราเคยพูดถึงเขาไว้มากแล้วในคลิป Planet X นิบิรุ ดาวมฤตยูทำลายโลก ที่มันไม่ยอมมาทำลายโลกสักที ก็ไม่ใช่คนนี้แน่นอนครับ งั้นตอนเนี้ยเราก็น่าจะเหลือแค่คนเดียวแล้วล่ะครับ ท่านที่ 6 เจ้าของหนังสือราชรถของพระเจ้า และภาพยนตร์สารคดี Ancient Alien เจาะอดีตลับต่างดาว อิริก ฟอนดานิเกน จบดีกว่านะครับ หาไม่เจอจริงๆ